สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว รวมเทพจีน บูชาแล้วเฮง มีโชค มีลาภ คลิปนี้นะคะ จะมาเปิดถึงเรื่องการบูชาเทพเจ้าจีนกันค่ะ เพื่อความมั่งคั่งร่ำรวย และความเป็นสิริมงคล เพิ่มพลังดวงการเงิน ดวงการงาน ต้องบูชาเทพจีน หรือเทพธิดาจีนองค์ไหน อย่างไร และมีประวัติความเป็นมายังไงกันบ้าง คลิปนี้จะมาเผยให้ทุกท่านได้รับชมรับทราบกันนะคะ เรามาเริ่มกันที่เทพเจ้าองค์แรกเลยค่ะ นั่นก็คือ จ้าวกงหมิง หรือเทพเจ้าไฉ่สิงเอี๊ยะค่ะ จ้าวกงหมิงไฉ่สิงเอี๊ยะหรือจ่ายสินเอี้ย เป็นเทพเจ้าของจีนที่เชื่อกันว่าช่วยประทานพร เกี่ยวกับโชคลาภและความร่ำรวย รวมถึงช่วยให้สุขภาพแข็งแรง และเกิดความสามัคคีรักใคร่ปรองดองกันในครอบครัวอีกด้วยนะคะ ซึ่งชาวจีนจะกราบไหว้เทพเจ้าไฉ่สิงเอี๊ยะเป็นองค์แรกในช่วงวันตรุษจีน จึงถือว่าเป็นเทพที่สำคัญที่สุดในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่นักกษัตริย์ใหม่ก็ว่าได้ค่ะ โดยคำว่าไฉซิงมีความหมายว่าทรัพย์สินหรือสิริมงคล เอี้ยหมายถึงเทพเจ้า โดยเทพที่ได้รับการนับถือว่าเป็นไฉสิงเอี๊ยะมีด้วยกันหลายองค์ แบ่งออกเป็นฝ่ายบุญและฝ่ายบูนะคะ มาต่อกันที่เทพเจ้าองค์ที่สองค่ะ นั่นก็คือเทพเจ้าเหยียนตี้ หรือเฉินหนง อูกู่เฉิน หรืออูกู่เซียนตี้ เป็นเทพเจ้าที่ริเริ่มการเพาะปลูกพืชผลเพื่อการยังชีพและรักษาโรค นอกจากนี้ยังเป็นเทพของการแลกเปลี่ยนสินค้า การทำเครื่องปั้นดินเผา และคิดค้นพิณ5สาย ที่ปัจจุบันนี้เป็นเครื่องดนตรีที่ชาวจีนยังใช้ในการแสดง เทพเหยียนตี้จึงเป็นที่นับถือของชาวจีนเป็นอย่างมากนะคะ มาต่อกันที่เทพเจ้าองค์ที่3ค่ะ นั่นก็คือ ไท่เสียงเหล่ากุง หรือไท่ซานเหล่าจิน ปรมาจารย์แห่งเต๋า เมื่อตอนกำเนิด ท่านได้มาจุติในครรภ์มารดาตอนที่มารดาของท่านมีอายุ 19 ปี จากการเก็บผลลี้ในสวนมารับประทาน ไท่เสียงเหล่ากุงได้อยู่ในครรภ์ถึง 81 ปี เหตุผลคือ หากท่านออกมาจะทำให้มารดาท่านเสีย แต่ในระหว่างนั้นท่านได้สื่อสารกับมารดาได้โดยตลอด จนสุดท้ายมารดาของท่านขอให้ท่านออกมาทางรักแร้ด้านซ้าย เมื่อแรกเกิดท่านไท้เสียงเหล่ากูมีผมขาวทั้งศีรษะ ต่อมาได้รับราชการเป็นบรรณารักษ์ที่หอสมุดหลวงของราชวงศ์โจว จนถึงช่วงเวลาที่บ้านเมืองเกิดความวุ่นวาย ไท่เสียงเหล่ากุงจึงออกจากราชการ เดินทางไปหาความสงบ จนเมื่อถึงด่านแห่งหนึ่ง นายประตูจำท่านได้ จึงได้ขอให้ท่านเขียนตำราปรัชญาชีวิต ตำราที่ว่านี้มีชื่อว่า เต๋าเต๋อจิง หรือเต๋าเต็กเก่ง คัมภีร์แห่งมรรคและอำนาจ ด้วยความที่เป็นผู้มีสติปัญญาเฉียบแหลมจนเป็นที่เลื่องลือ ไท่เสียงเหล่ากุงจึงได้รับการเคารพ เป็นเทพทางด้านสติปัญญาและไหวพริบค่ะ มาต่อกันที่เทพองค์ถัดไปเลยนะคะ นั่นก็คือ เทพหวงตี้ หรืออึ่งตี หรือมีอีกนามที่เรียกกันว่าจักรพรรดิเหลือง ตามตำนานกล่าวว่าเป็นบรรพกษัตริย์องค์แรกในยุคซางหวงอู่ตี้ ท่านเก่งกาจทางด้านบูและบุญ มีความเฉลียวฉลาดมาตั้งแต่เด็กๆ ต่อมาจึงสามารถรวบรวมแผ่นดินของชนเผ่าเอาไว้ได้ทั้งหมด และยังเป็นผู้ที่สร้างวัฒนธรรมจีน รวมถึงนวัตกรรมจำนวนมาก เป็นผู้กำหนดทิศ และเริ่มให้มีการเลี้ยงไหมเพื่อนำมาทอผ้าค่ะ เทพเจ้าองค์ถัดมาคือ เจ้าแม่ทับทิม หรือจุ้ยบวยเนีย เป็นเทพจีนผู้หญิงที่มีคนนับถือเป็นจำนวนมาก ตามตำนานเจ้าแม่ทับทิมเป็นชาวจีนมณฑลฮกเกี้ยน เกิดในตระกูลแซ่ลิ้ม เมื่อตอนที่เกิดเจ้าแม่กวนอิมได้มาเป็นสักขีพยาน บิดาตั้งชื่อเมื่อแรกเกิดว่าลิมมิก ในวัยเด็กเป็นเด็กที่เงียบมาก ไม่เคยร้องไห้ และยังเป็นเด็กที่ฉลาดเฉลียว ด้วยความที่บิดามารดาเป็นผู้ที่ใจกว้าง ลิมมิกจึงได้เรียนหนังสือเหมือนลูกผู้ชาย ที่สำคัญได้ออกทะเลกับพี่ชายและบิดาเสมอ จึงทำให้ว่ายน้ำเก่ง ด้วยความที่เป็นคนจิตใจดี เมื่อครั้งที่ออกเรือแล้วได้เจอกับเรือที่ประสบภัย ลิมมิกจึงได้ช่วยเหลือผู้ประสบภัยให้รอดเข้าฝั่งได้ นอกเหนือจากเรื่องนี้ ลิมมิกยังคาดการณ์ดินฟ้าอากาศได้ จึงเป็นคนที่คอยเตือนชาวเรือให้ปลอดภัย อีกความสามารถหนึ่งที่มีของลิมมิกนั่นก็คือ การรักษาโรคภัยไข้เจ็บให้กับชาวบ้านเสมอ ด้วยความที่เป็นผู้ถือศีลกินเจใฝ่ทางธรรม ทำให้เป็นที่รักและนับถือเป็นอันมากค่ะ มาต่อกันที่เทพเจ้ากวนอูนะคะ เทพเจ้ากวนอูมีชื่อในภาษาจีนกลางว่า กวนหยี่ มีชื่อรองว่า หุนเตียง หรือในภาษาจีนกลางว่า หยุนฉาง เป็นที่รู้จักกันในฐานะของแม่ทัพใหญ่ของจ๊กก๊กสมัยสามก๊ก ชาวจีนให้ความนับถือในฐานะเทพ ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ซ่ง มีความเชื่อกันว่าท่านเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญ ซื่อสัตย์ และยังประทานความร่ำรวยให้อีกด้วยนะคะ มาต่อกันที่เทพเจ้าฮกลกซิ่ว หรือซานซิง ตามความเชื่อของชาวจีนนั้น เชื่อกันว่าในวันตรุษจีน เทพเจ้าทั้ง3องค์จะเสด็จลงมาจากสวรรค์ เพื่อให้พรแก่มนุษย์ โดยความหมายอันเป็นมงคลแบ่งออกเป็นดังนี้ค่ะ ฮกหรือฝู หมายถึงโชคลาภและความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยสมบัติและบริวาร ลักษณะของฮกเป็นเศรษฐีสวมหมวกเส้าข้างหลังสูง มีผ้าคลุมไปข้างหลัง มือข้างหนึ่งอุ้มเด็ก มีค้างคาวเป็นสัญลักษณ์ ลกหรือลู่ หมายถึงวาสนาอำนาจเกียรติยศชื่อเสียง ลักษณะของลกเป็นรูปขุนนางจีน สวมหมวกมีปีกกางออกไปสองข้าง มือถือคทา มีกวางเป็นสัญลักษณ์ องค์สุดท้ายคือซิ่วหรือโซ่หมายถึงอายุยืนยาว ลักษณะของซิ่วเป็นรูปชายชราหน้าตาใจดี ศีรษะล้าน เครายาวสีขาว มือข้างหนึ่งถือไม้เท้า ข้างหนึ่งถือผลท้อ มีนกกระเรียนเป็นสัญลักษณ์ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่เจ้าพ่อเห้งเจียนะคะ ใครที่ประกอบธุรกิจหรือเป็นสายสู้ชีวิตที่เริ่มต้นจากศูนย์ นิยมบูชาเจ้าพ่อเห้งเจียค่ะ เนื่องจากเห้งเจียเป็นผู้ไม่ยอมแพ้ในโชคชะตา และตามความเชื่อของชาวจีน ลิงนั้นเป็นสัญลักษณ์ของวาสนา เป็นที่นับถือในเรื่องของความเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องเรื่องการแก้ไขปัญหา เป็นที่นิยมบูชาในกลุ่มผู้ที่ทำการค้าการเก็งกำไรนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของรวมเทพเจ้าจีน บูชาแล้วเฮง มีโชคมีลาภนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ